สวัสดีครับผมคนป่านะครับ ในเกมนี้เนี่ยมันมีอะไรแปลกนะ ผมรู้สึกว่ามีคนนึงนะครับ ใช้แฮกอยู่นะแต่บอกเลยว่าอย่างเนียน ถ้าใครตาดีๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองจับคลิปไปด้วยกันนะ แล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยผมมีเฉลยไว้ท้ายคลิปด้วยนะครับ แต่ว่าอย่าโกงกันนะ อ่ะมาดูกันด้วยกัน เริ่มเลยครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆ แล้วให้กดที่ Open ไอ ดี จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมนะครับ จากนั้นก็ทักแชทเพจ ยี่สิบสี่ by M พิมพ์คำว่า rov นะครับ จากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับ หลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับ คูปองก็จะเข้าสู่ ไอ ดี ทันที ซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ไอ ดี rov คุ้มๆ พร้อมเล่นรูนครบ skin ลายสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนเลยนะครับ ที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov ราคาถูก ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ โอเคครับมาเกมแล้วนะครับ ในส่วนของพลังแฝงของมาลอนเนี่ยเราก็ใช้เป็นพลังแฝงรวยเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของรูที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นตามหน้าจอนี้เลยนะครับ เกมนี้มันกระตุกๆหน่อยครับ ผมก็เลยอ่าไม่ได้เปิดพลังแฝงให้ดูนะครับ ก็เลยมีการตัดข้ามช็อตมานะ เดี๋ยวไปเช็ค buff แดงนิดหนึ่งครับ โอ้แพนด้าครับโหมาตี buff แดงอยู่
Our Dragon Lane Tower is under attack.
ไปครับตรงนี้ครับอเลเตอร์ไล่เลย โอ้โหซีซีรัวๆโอ้โหฟอร์เรนดอกไม่โดนครับเฮ้ยรอดไปได้ อายาก็มาตรงนี้มาเพียบเลย รู้สึกเข้าถึงตัวยากนะครับ เกมนี้ผมจะรีบออกเท้าขึ้นมาก่อนนะ ปกติผมจะใช้เป็นอ่าของซับเต็มก่อนนะครับทะเลมาลอดนะ เพื่อเราจะเวทป่านะครับ โหลูเมียโอ้โหฟิกเกอร์มายัดเลยโอ้โหยังเกิน โอ้ยแวนโอ้โหเรียบร้อย โอ้ลูเมียโหดเกิน ไปครับเกิดแล้วครับดูกันหน่อย
I need backup.
ข้างบนสามคนนะครับ
Dragon and Slayer have appeared.
โหตรงนี้มังกรเกิดแล้ว ผมอยากสี่ไวๆเนี่ย เอาคลิปตัวนี้เลยครับ ช่วยผมตีหน่อย ไอเตอร์ไม่สนใจเท่าไหร่ครับ เอ้ย flicker ไม่มีครับ เปิดไม่ได้ครับ ต้องยอมไป ก็ยังไม่สี่ให้ โอ้ลาดบูได้ครับตรงนี้ ไปครับสี่แล้วครับ โดมาทางนี้ครับปลายเข้าไปก็โอ้โหเรียบร้อยครับ แต่ว่า ลูเมียเนี่ยโอ้โห ช้อนผมแบบลอยละลิ้ว เขินเกิน ตอนนี้เงินก็ตามอยู่ห้าร้อยนะครับ โหฟอร์เรนี่โดนยับเลย โอ้ฟอร์เรนโอ้โหเดาไม่โดนน่าเสียดาย
Enemy ultimate.
แต่ผมว่าเดาโดนก็ตายอยู่ดีนะ <laughs> เลือดน้อยไปหน่อยนะครับ
Our Dragon Lane Tower is under attack.
ขีดกลางนี่ครับตรงนี้เดี๋ยวหาตังค์กัน เลเตอร์มาเพื่อน ข้างบนโดนหนักเลยมาแล้ว โอ้โหเข้าปีกครับตรงนี้ อายาเลือดน้อยครับโหขึ้นหัวไปแล้ว พอขึ้นแล้วเนี่ยสบายนะ <laughs> เรียบร้อยตรงนี้โอ้โหแล้วไป เลือดเหลือแบบนิดเดียวอ่ะ <laughs> แบบเหลือนิดเดียวจริงนะ รอดเฉยเลยนะ เอาจริงได้มาหลอดกับเลเตอร์นี่ดีนะเป็นตัวที่ถือว่า combo ได้ดีเลยนะ เลเตอร์ก็คอยช่วยป้องกันอะไรเงี้ย คลิปบนนี่ปล่อยไม่ได้นะครับเพราะว่ามันยังไม่สี่ทีนะ ก่อนสี่ทีนี่คลิปตัวเล็กนี่คือให้ตังค์เยอะมากเลยนะครับ และนี่ตอนนี้ไบค์ขึ้นสูงนะครับ ขึ้นไปเติมนิดนึงโอ้และเลนล่างครับฟอร์เรนลำสองหนึ่งครับ ลำได้อยู่ไหมเนี่ย โหแพนด้ามาอีกครับ
An ally has been defeated.
ไปครับเลเตอร์จับงี้สวยนะครับ
An ally has been defeated.
โอ้โหมีแช่แข็ง แพนด้าแข็งกันครับโหสมันคอครับเรียบร้อย
You have defeated an enemy. Your tower has been destroyed.
ตอนนี้แวนอาญานี่เขาตึงยังเลยอ่ะโอ้โห เขาเดินแบบไม่กลัวใครเลย ฟอร์เรนี่ยังโดนยับเลยนะ เอาเลิกจัดเลย วันนี้เคลียร์กายนะครับ แวนตอนนี้สกอร์ สี่หนึ่ง นะครับเงิน สามพันสองร้อย นะส่วนผมนี่เงิน เอ่อ สองพันหกร้อย นะครับ นี่เขาซ่ามากเลยเนี่ย <laughs> เดินแบบไม่กลัวใครเลย เฮ้ยแล้วฟอร์เรนโอ้โหฟอร์เรนครับเจอแวน solo queue
An ally has been defeated.
แวนนี่ก็ตึงเกิน โอ้โหแล้วดูเขาเดิน เดินโก้ซ่าเลย ตรงนี้นี่ผมรอตัวเลนลงมาปิดอยู่เนี่ยถ้าตัวเลนลงมาปิดผมจะช็อกเปิดนะครับแต่ตัวเลนไม่ลงมาก็ไม่เป็นไร
Destroyed.
อ่ะเรียกกันครับตรงนี้ ยิ่งดึงเกมได้นานเท่าไหร่ยิ่งเล่นง่ายครับเพราะว่าอาญามันไม่ชอบมาหลอดอยู่แล้ว มาหลอดป่าไส้แตก <laughs> และก็ตอนนี้ผ่านไปห้าทีนะครับก็มีการแฮกเกิดขึ้นหลายครั้งแล้วนะครับ ตรงนี้หากใครยังไม่รู้ว่าใครแฮกเนี่ยก็สารภาพมาด้วยนะ เดี๋ยวกันไกลนิดนึงครับตรงนี้เฮ้ยเลเตอร์จับสวย ท้องเมานี่ครับแล้วปาดเข้าไปครับโอ้โหอย่างแรง ต่อคิวนิดนึงครับ ตัวเลนไปต่อครับโอ้โหเรียบร้อยอย่างนี้โอ้โหตอนนี้เรียบร้อยเลย ไอ้ช็อตนี้เนี่ยอ่าผมคิดว่าอาญาเขาอาจจะเก่าหัวทางลูเมียต่อนะครับซึ่งถ้าหากเขาก่อได้เนี่ยเขาจะไม่ตายไงผมก็เลยเข้าไปเล่นต่อนะครับก็เลยกลายว่าโดน skill ล่วงเลย เอ้ยแล้วช็อตนี้เลเตอร์ยังเอาโอ้โหคาป้อมเลยเหรอ โอ้โหช็อตนี้ถ้าหาก ไม่เจอเอ่อผีเสื้อเนี่ย น่าจะเป็นช็อตที่สวยช็อตนึงเลยนะ จับคาป้อมแล้วก็ออกมาชิวๆนะครับ
Dragon has been defeated.
เกมนี้เนี่ยก็บวกกันไม่พักเลยนะครับ ตั้งแต่นาทีแรกเลย
Beware of the brush. Our middle lane tower is under attack.
ขีดคิวนิด นึงครับ เดี๋ยวป้อมไป โอ้แวนซ่าเกิน พอเลยนี่เข้าไปดักแล้วนะครับมาครับช็อตนี้ครับโอ้โหแล้วช็อตโดนครับเรียบร้อยพี่ โอ้โหลูเมียนี่กระโปรงยาวไปหน่อยนะ พอเลยลำต่อครับโอ้โหไปทั้งแวนไม่ได้ครับ อ่ะตรงนี้ก็เดี๋ยวเรากลับไปเรื่อยๆเลยแล้วนะครับ เกมได้เปรียบละ แล้วก็ดูมาถึงตอนนี้นะครับหลายๆคนนี่ก็คงสงสัยนะครับว่าเอ้ยเกมนี้มี hack จริงเหรอ คือเกมที่ผมเจอมาเนี่ยคือก่อนหน้าเกมนี้นะคือเขาเล่น hack แบบว่าไม่เกรงใจใครเลยไม่แบบไม่กลัวว่าจะมีใครจับได้หรือเปล่านะครับว่าเขา hack นะก็เล่นแบบนาคอสยัดกันคาพุ่มเลยนะครับ mage ทูเรน ulti ใส่คาพุ่มเลยมานี้นะเล่นกันขนาดนั้นเลยนะครับแต่ว่าในเกมนี้ถือว่าเล่นกันเงียบๆนะแล้วก็ปัจจุบันนะครับคนที่ใช้ hack เนี่ยคนนี้ก็โดนแบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน่าดีใจมากๆเลย แต่ก็ตอนนี้ครับอีกนิดนึงครับจะได้ดาบแดงแล้วครับ เดี๋ยวเอาป้อมก่อนนะครับ โอ้เลเตอร์จับสวยตรงนี้ ของเขาไปครับโอ้โหเรียบร้อย แรงจัดเลยตอนนี้ โอ้โหได้ยีน่าลำครับโอ้โหยังไม่แตกครับ เรียบร้อยครับตรงนี้ เกือบตายแต่ไม่ตายครับเกมนี้มีปาฏิหาริย์เยอะครับตั้งแต่ใบแล้ว และนี่ฟอร์เรนปิดทำแพนด้าไปได้นะครับ เลเตอร์นี่เขาเข้าไปช่วยจับนะ ตอนนี้ดาบแดงมาแล้วนะครับเราจะเล่นดาบแดงสองเล่มนะเพราะว่าทีมเรามีเลเตอร์นะครับ อาเลเตอร์เนี่ยถ้าหากเล่นคู่กับลม damage เนี่ยมันจะเก่งนะครับ
Your team has destroyed a tower.
โอ้เจอลูเมียตรงนี้ครับ ทีมเรามาเติมแล้ว เฮ้ยแท็บสองเลยเหรอนี่ต้องปาดสองครับ
Onslaught.
หาอย่างไวครับแรงจัดเลยเอ้าแต่ว่าไปได้แวนเฉย ไฟทีนึงนี่ก็กลับบ้านทีนึงครับ <laughs> มาหลอด ตอนนี้เกมเริ่มไหลนะครับทีมเราก็เริ่มวิ่งไล่แบบไม่กลัวใครนะ ยีน่าตรงกลางครับ เดี๋ยวเกมนี้รีบจบดีกว่า
An enemy has been defeated.
โหอาญาครับเสียกระลอกครับและช่องมาเลยครับเรียบร้อยครับโอ้โห
Your team has destroyed a tower. Back.
แรงจัดเลย
An ally has been
โอ้โหนี่แหวน
shut down.
แหวนโดนป่าพีสามพันเลยนะเลือดเหลือนิดเดียวเองนะ แล้วมาดูช็อตนี้ครับโหตัวเลงครับเข้าไปกันตีครับโหแล้วเลือดแวนเหลือแค่นี้เอาไม่ลงครับ ตัวเลงนี่เกือบแตกด้วยนะ อ๋อแวนมีกันเวทเล็กอันหนึ่งนะครับก็เลยอึดกว่าปกตินิดนึง ดูจากส่วนผสมแล้วเนี่ยก็อาจจะออกได้ทั้งดาบม่วงแต่ว่าผมคิดว่าน่าขึ้นเป็นเทลกานะเพราะว่ามีของการกายภาพด้วยชิ้นหนึ่งนะครับแล้วก็ส่วนคาถาน่าจะขึ้นเป็นอมยามแทน ยีน่านี่ก็พยายามที่จะดักเลเตอร์นะครับแต่ว่าดักไม่ได้ แล้วก็ตรงนี้สวยเลยครับทางโทเลนครับเอาทาง Dark Slayer ให้ อ้อแล้วเลเตอร์ฟรีครับแต่ว่าเข้าไม่ถึงครับ แต่ตรงนี้เดี๋ยว รอ Dark ก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยบุกนะครับโอ้แล้วฟอร์เรนครับไปโดนดักครับโอ้เรียบร้อยเลย
An ally has been defeated.
ตายอย่างไว แล้วก็ตอนนี้ทางทูเลนครับปล่อย Dark Slayer ทางเลนบนครับแล้วก็มีการเปิดมังกรนะแต่ผมว่ามังกรตรงนี้ ไม่น่าเปิดนะเพราะว่าที่เรามีสี่คนนะครับ เลือดน้อยด้วย โอ้โหนี่ลูกเมีย skill แม่นเกิน ตอนนี้เพื่อนเรานี่เริ่มกลับบ้านแล้วนะแต่ว่าเรายังกลับไม่ได้นะเราต้องคอยหาพื้นที่ให้นะ โอ้โหนี่ดูเขา skill ไล่เช็คน่ากลัวจัดเลยเนี่ย มีการตีมังกรอยู่ครับ โอ้โหอาญาเดินเปิดเลย เรียบร้อยครับเสียมังกรไหมครับ ตอนนี้แวร์มีโฮกะแล้วก็กำลังจะขึ้นโอมิอาร์มนะครับแล้วก็ส่วนแพนด้ากำลังจะขึ้นดาบแดงนะครับ แล้วเจอยีน่ากับแวนด้านขวาครับไปเลยครับตรงนี้ เอาละครับโอ้โหแล้วแวนครับล่วงเลย
Defeated.
และตอนนี้เกมไหลแล้ว
Defeated an enemy.
เอาละครับทีมเขาตายไปสองครับ ยีน่าแพนด้าครับตรงนี้ไม่เห็นอิลูเมียครับ อิลูเมียอยู่ด้านหลังเลย โอ้แล้วช็อกมาเนี่ยโอ้โหอิลูเมียเซฟิเกอร์ครับ
Has destroyed a tower.
ดาบแดงอีกเรื่องมันจะมานะ โอ้ตัวนี้จับสวยครับโอ้โห และนี่ผมไปอย่างแรงแล้วก็ตอนนี้ดาบแดงได้ที่สองมาแล้วนะครับ
Have defeated an enemy.
แพนด้านี้พยายามไปคัดครีมเลยครับ
Executed.
แล้ว เลือดลดเหลือแค่นี้ครับ
Your team has destroyed a
และยี น่าพุ่งเข้ามาครับโอ้โหแล้วป่านี่ครับเรียบร้อยครับโอ้โหจบเกมครับพี่
Double kill.
อ่าแล้วก็ตอนนี้มีใครรู้ยังครับว่ามีใครใช้แฮกแล้วก็ใช้กันช็อตไหนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมีเฉลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าจบสกอร์ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมแมนคอนเจ็ดสิบหกดาวไปเจ็ดสิบเจ็ดดาวนะครับ ก็เข้าสู่ช่วงเฉลยนะครับ คนแฮกก็คืออเลเตอร์นะครับ ก็มีการ report ไปนะครับ มาดูกันว่าใช้กันช็อตไหนบ้างนะครับ
Keep an eye on
อันนี้คือเริ่มต้นที่ต้นเกมเลยนะครับ มาถึงปุ๊บอเลเตอร์จะขึ้นบนนะครับ แต่ว่ามีการติดกลับมานะครับ ว่ามีคนเข้า buff แดงอยู่นะ ซึ่งจะเห็นได้ว่า
Dragon Lane Tower
แพนด้านี่เขาเพิ่งมาตีได้ไม่นานเองนะครับ คือแพนด้าเนี่ยอาจจะลงมาจาก buff ฟ้าปุ๊บแล้วก็มาต่อที่ buff แดงเลยนะครับ ก็กลายว่าช็อตนี้กันทันนะครับ
Our Dragon Lane Tower
มาต่อที่ช็อตที่สองใกล้ๆกันครับ ตรงนี้นี่จะเห็นได้ว่าทางยีน่านี่ไม่โผล่นี่แบบเลยนะครับ แต่ว่าเลเตอร์ครับไปวางตรงพุ่มครับ แล้วก็ไปเปิดเจอยีน่าด้วยครับ ซึ่งปกติจังหวะไล่อย่างนี้เนี่ยอ่าเรียกได้ว่า ไม่มีทางเลยที่จะมีคนไปวาง skill ดักไว้นะครับ ถ้าหากเขาไม่เห็นนะ มาต่อช็อตที่สามครับช็อตนี้ทางยีน่าโผล่บนนะครับ
Is under attack.
แล้วก็แพนด้าตอนนี้อยู่ตรงกลางนะครับ ก็มีการหายไปจากตรงกลางนะ
Return to Nexus now.
แล้วก็จับตาดูเลเตอร์นะครับ ตอนนี้ creep กลางมันจะชนนะครับ แต่ว่าเลเตอร์เนี่ยเดินไปให้นะครับ แล้วก็เจอแพนด้าครับ คือช็อตนี้เนี่ยคือถ้าหากเป็นผมผมจะไม่กล้าเดินนะ เพราะมีโอกาสที่จะเจอทั้งยีน่าแล้วก็แพนด้าอยู่ด้วยกันนะครับ ทีนี้ถ้าหากเขาขึ้นไปเปิดงั้นน่ะนั่นคือเขาต้องมั่นใจว่ามีคนอยู่แค่คนเดียวนะครับ ถ้าหากอยู่กับสองคนนี่คือเอเลเตอร์ตายแน่นอน แล้วก็ช็อตสุดท้ายนะครับ จะเห็นได้ว่าอาญาหายไปทางแอลขวานะครับ เลเตอร์มาจากด้านซ้ายนะ และเลเตอร์ครับเข้ามาในพุ่มครับ ซึ่งเอาจริงช็อตนี้เนี่ยจะไม่เห็นแพนด้าไม่แปลกเพราะแพนด้านี่เขาขึ้นไปข้างบนนะครับ แต่ว่าช็อตนี้เนี่ยโอกาสมีอิลูเมียอยู่ในพุ่มสูงมากนะครับ ซึ่งถ้าหากอิลูเมียอยู่ในพุ่มเนี่ย อันนี้เลเตอร์ตายนะ เพราะว่าอาญานี่วางตีได้นะครับ แล้วก็คนเล่นเลเตอร์เนี่ย อันนี้กล้าพูดเลยว่าถ้าเห็นอาญาอยู่เขาไม่กล้าเดินเข้าไปครับ เพราะส่วนใหญ่จะมักจะเจอเอ่อมีใครสักคนหนึ่งอยู่ในพุ่มนะไม่เป็นไม่ได้เลยครับที่อาญาเนี่ยมันจะอยู่คนเดียวโดดๆอะ <laughs> แต่ว่าช็อตนี้มันเป็นไปแล้วครับอาญาอยู่คนเดียวครับ แต่นี่เขาเข้าไปจับเฉยๆเลยนะครับแบบไม่กลัวเลยว่ามีใครอยู่นะครับ ซึ่งไอดีนี้เนี่ยเอาจริงก็ โดนแบนไปแล้วนะครับ เพราะว่าผมเช็คเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ผมเคยเจอเขาเมื่อก่อนด้วยเกมนี้ก็เลยพยายามสังเกตนะครับ ซึ่งถ้าหากเวลาเรา เล่นเจอเขาฝั่งตรงข้ามเราจะรับรู้ได้ว่าไอ้คนเนี้ยมันแฮกแต่ว่าเวลาเราอยู่ฝั่งเดียวกันเนี่ยมันจะดูยากครับ เพราะงั้นเนี่ยผมก็เลยเอาเกมที่เวลาเจอแฮกอยู่ฝั่งเดียวกันเนี่ยเอามาให้ดูกันนะครับ คือผมรู้สึกว่าถ้าหากอยู่ฝั่งเดียวกันแล้วรายงานแฮกอ่ะ อันนี้เหมือนกับว่า โอกาสโดนแบนมันไวกว่านะ อันนี้แค่จากความรู้สึกผมนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ